สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ SharePoint Agent นะครับสำหรับ SharePoint Agent เป็น Product ของ Microsoft นะครับที่เอาไว้ให้เรานะครับทำการโยนไฟล์เอกสารเข้าไป แล้วก็ให้สรุปเนื้อหาต่างๆ เหมือนมีเลขาส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Product ของ Microsoft นะครับแล้วนะครับต้องการที่จะทำการสร้างในส่วนของ SharePoint Agent เข้ากับ SharePoint Site ของเรา ปัจจุบันนะครับ SharePoint Online หรือใน Product ของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งทุกองค์กรอาจจะมีในส่วนของตัวที่เป็น SharePoint Online แล้วทำการเก็บพวก Document Library ต่างๆ เราเราสามารถสร้าง SharePoint Agent ในแต่ละ Document Library นะครับ แล้วทำการโยนไฟล์เอกสารเข้าไป แล้วให้ทำในส่วนนี้ก็คือให้ SharePoint Agent ทำการสรุปนะครับ หรือว่าทำการหาไฮไลท์ต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับ Document ชุดนั้นนะครับสำหรับตัวปัจจุบันนะครับในเรื่องของ เอ ไอ เอ ไอ มีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่เป็น LLM นะครับ เอ ไอ ที่เป็น Workflow แล้วก็ เอ ไอ ที่เป็น Agent นะครับสำหรับตัว SharePoint Agent นั้นเป็น เอ ไอ ในเรื่องของตัว LLM นะครับ เพื่อนะครับทำการในเรื่องของ Large Language Model สำหรับตัว SharePoint Agent เองนะครับเขาจะมีเรื่องของ Privacy นะครับ เรื่องของ Data เราจะไม่ leak นะครับ Data ของเราจะไม่เอาไปถูก train ที่อยู่บนโลก Public ก็คือจะอยู่ในเฉพาะองค์กรของเราเท่านั้น เพราะว่าหลังบ้านจริงๆ มันก็เป็นอาศัยฟีเจอร์ฟังก์ชันในเรื่องของตัว Microsoft Copilot นะครับ แต่มันมีความฉลาดในการเกิดมาบนตัว SharePoint นะครับออนไลน์สำหรับตัว SharePoint Agent นะครับ วิธีการสร้างนั้นก็ไม่ยากเลย ก็เพียงแค่เรามี site ในส่วนของตัว SharePoint อยู่แล้วนะครับ ทางบทความของ Microsoft เองเขาก็บอกว่าถ้าเรามีสิทธิ์นะครับ เราสามารถกด New แล้ว New Agent แล้วก็ Copilot Agent ขึ้นมาได้นะครับสำหรับ SharePoint Agent เมื่อเราทำการสร้างเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นผู้ช่วยของเรานะครับ ในการสรุปเอกสารต่างๆ ใน Document Library ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็เพียงแค่ทำการสร้างในส่วนของ SharePoint Agent ขึ้นมา อาทิเช่น Document Library สักอันหนึ่ง แล้วเมื่อเราทำการสร้างในส่วนของตัว SharePoint Agent ขึ้นมาเรียบร้อย มันจะได้เป็นไอคอนตัวนี้ที่เป็นตัว Agent SharePoint นะครับ เราสามารถคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันจะเปิด prompt ขึ้นมาให้เราใช้งานสำหรับเอกสารที่วันนี้ผมโยนไฟล์เข้าไปนะครับ มันจะเป็น สอง แบบนะครับ ที่เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ อาทิเช่นนะครับอขออนุญาตโยนที่เป็นคู่มือเกี่ยวกับของ Lenovo ThinkPad ที สิบสี่ เอส Gen หก นะครับสำหรับ User Guide นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีหลายร้อยหน้านะครับ ประมาณ ร้อยสี่ หน้านะครับ พวกนี้เราเราสามารถโยน doc drag and drop เข้าไปหรืออัปโหลดเข้าไปในส่วนของตัว SharePoint Library นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเอกสารที่เป็นภาษาไทยนะครับ ที่เป็นของ สกมชนะครับในเรื่องของแนวทางการจัดทำแนวปฏิบัตินะครับและกรอบมาตรฐานในเรื่องของไซเบอร์นะครับความปลอดภัยไซเบอร์ อันนี้ก็จะประมาณ สี่ร้อยสี่สิบหก หน้านะครับ เราทำการโยนเอกสารเข้าไป drag and drop เข้าไปนะครับ ทีนี้การสั่ง SharePoint Agent นะครับ เราสามารถสั่งได้ทั้งในรูปแบบของภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับสำหรับตัว Lenovo เองหรือคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับขออนุญาตถามก็สมมุติแบบถามแบบไม่รู้เลยนะครับ ก็อาทิเช่นนะครับ how to นะครับ uh, go to ในส่วนของ BIOS key นะครับอ่ะสมมุติถามง่ายๆเลยเราจะเข้า BIOS สำหรับตัว Lenovo มันทำอย่างไรนะครับ เมื่อเราทำการพิมพ์ prompt เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วทำการกดกด enter หรือว่ากด send command ไปหานะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของการไป query อ่าเป็นการเป็นอ่าน full text search นะครับสำหรับตัวใช้ Copilot นะทีเนี้ยมันก็จะบอกว่าเฮ้ยวิธีการเข้าในส่วนของตัว BIOS นะครับ ก็ให้กด เอฟ หนึ่ง แล้วก็เข้า Setup เมนูของ BIOS นะพวกนี้นะครับก็อ่ะลองดูแล้วด้านล่างเองนะครับ จริงๆมันก็จะมีบอกเกี่ยวกับนะครับเรื่องของตัว suggestion นะครับว่าเราสามารถใช้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาว่าเอ้ยการที่เป็น suggestion prompt นะครับ เราสามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ มันเป็นเหมือนมันสมมติเราถามเกี่ยวกับ BIOS มันจะ suggestion เป็น keyword เข้ามาเป็น prompt ให้เรานะครับอาทิเช่น reset BIOS to factory default อ่ะผมอยากรู้ผมก็ทำการคลิกไปเลย หนึ่ง ที จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ command prompt ลงไปถูกไหมครับ อันเนี้ยเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยอ่ะมันก็จะบอกว่าวิธีการ reset ตัว factory BIOS มันทำอย่างไร เราสามารถอ่ะดูได้นะครับในส่วนนี้อ่ะมันก็จะเป็นการนะครับดึงข้อมูลต่างๆที่อยู่ในไฟล์ที่เราทำการอัปโหลดเข้าไปนะครับแล้วก็ประมวลผลมาให้เรา จะบอกว่าไอ้สองไฟล์ที่ผมทำการอัปโหลดจริงๆ เราอัปโหลดไฟล์แล้วเรารอไม่ถึงไม่ถึง สอง นาทีครับไม่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เราสามารถถามมันได้เลย มันค่อนข้างฉลาดแล้วก็ไวนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ set up restore ตัว default BIOS อาทิเช่นเอ่อ how to change นะครับ ในส่วนของ hard disk นะครับ ดูลองดูว่า เรามีวิธีการเปลี่ยน hard disk อย่างไรนะครับ เราสามารถอ่ะ how to change hard disk อ่ะมันก็จะบอกวิธีการเปลี่ยนว่าเฮ้ยตัวนะครับตัว ที สิบสี่ เอส ตัวนี้มันเป็น เอ็ม ดอท ทู solid state ที่เป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ เราสามารถมีวิธีการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของตัวนะครับขนาดของไซส์ของ hard disk ได้อย่างไร มันก็จะบอกมาทั้งหมดเลย พวกนี้มันจะมาอ่านไฟล์ที่อยู่ข้างใน SharePoint Document Library นั้นๆนะครับ เราสมมติเรามี สิบ Document Library เราก็ต้อง create SharePoint Agent ตามแต่ละ Document Library นะครับ ก็ มันข้อมูลมันจะไม่ search ข้ามกันแล้วมันก็จะอ่านนะครับในเรื่องของตัว นะครับในเรื่องของประมวลผลนะครับที่ใช้ Copilot ที่เป็น Microsoft ตัว SharePoint Agent ในการประมวลผลที่ไฟล์เอกสารอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภาษาไทยกันบ้างนะครับสำหรับภาษาไทยเองนะครับอ่ะผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ดูว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นเรื่องของ นะครับเรื่องอ่ะกำหนด ความต่อเนื่องทางธุรกิจอาทิเช่น บี ซี พี แล้วกันอ่ะผมขออนุญาตถามเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับอ่าถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน บี ซี พี Plan นะครับอ่ะลองถามแบบง่ายๆเลยนะ บี ซี บี ซี พี Plan นะครับ แต่มันไม่ได้บอกมันไม่ได้ระบุถูกไหมครับว่า มันคือไฟล์ไหน ของที่อยู่ สอง อันนี้ สมมุติกรณีเรามีเป็นร้อยไฟล์ ผมอยากรู้ว่ามันจะตอบยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน คือจริงๆในส่วนของตัว เอกสารชุดนี้นะครับ ในเรื่องของอ่าเรื่องของความต่อเนื่องของทางธุรกิจธุรกิจนะครับ อ่ามันคือ บี ซี พี Plan แต่ขออนุญาตใส่เป็น keyword แค่นี้ลองดูว่ามันฉลาดแค่ไหน จริงๆ การใส่ prompt นะครับ เราต้องระบุนะครับว่าเฮ้ย เราอยากได้อะไรนะครับ และอยากเห็นอะไรนะครับ พวกนี้ต้องใส่ prompt เป็นการใช้ prompt แบบค่อนข้าง perfect ก็คือใส่บริบทต่างๆ ให้มันนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว เอ ไอ มันประมวลผลให้เรา และได้คำตอบของเราที่ดีที่สุดนะครับสมมติว่าผมขออนุญาตใส่เป็นแบบคำถามแบบโง่ๆเลย บี ซี พี Plan ผมอยากรู้ว่ามันจะไปดึงไฟล์ตัวไหนมาตอบนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็รอดูว่าเอ้ย การที่ อ่ามันก็บอก I search your enterprise file document บี ซี พี plan not matching นะครับอ่ะทีนี้นะครับอ่ามันก็จะบอกว่าไอ้รายละเอียด detail บี ซี พี plan คืออะไรอ่ะแปลว่ามันไม่รู้จัก แต่ถ้าผมนะครับพิมพ์ ในเรื่องของ อ่ะ พิมพ์ง่ายๆ การ กำหนดนโยนะครับ นโยบาย ความต่อเนื่อง ทาง ธุรกิจนะครับ ของไฟล์นะครับ สกมชอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมพิมพ์ง่ายๆอย่างเงี้ย การกำหนดนโยบาย ทำการสรุปให้หน่อย อ่ะทำการพิมพ์เราว่าต้องเราต้องการอะไร เเราเป็นการป้อน prompt นะครับ เข้าไปเรื่องของการกำหนดนโยบาย ในเรื่องของความต่อเนื่องทางธุรกิจของไฟล์สกมชนะสรุปให้หน่อยนะครับ มันก็จะทำการสรุป เกี่ยวกับเรื่อง บี ซี พี Plan นะนั่นแหละครับ ว่าเฮ้ยการที่ ทำ บี ซี พี Plan นะครับ ก็คือต้องกำหนดนโยบายความต่อเนื่องกำหนดแผนความต่อเนื่องพวกนี้มันก็จะสรุปออกมาให้เรานะครับ ทีนี้ ดูเนื้อหาต่างๆ ดูเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจที่อยากจะถามบ้างนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นในเรื่องของตัว นะครับ เรื่องของภัย Cyber Security นะครับเราสามารถดูได้นะครับ พวกนี้เรา จริงๆมันอ่านก็ได้แต่มัน สี่ร้อย กว่าหน้านะครับ ทีนี้ เราก็อยากจะถามอะไรจริงๆ เราก็ นะครับ ก็ อ่ะอาทิเช่นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับอะไรเนื้อหา เกี่ยวกับเมื่อกี้เห็น Wi-Fi นะครับอ่ะเนื้อหาเกี่ยวกับ Wi-Fi ความ มั่นคงอ่า เนื้อหาเกี่ยวกับ Wi-Fi รหัสผ่านแล้วกันนะผมก็อยากเขียนเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาสรุป ประเด็นให้หน่อย ภาษาไทยจริงๆก็ไม่ก็ไม่ได้แบบดูไม่ดีนะ ก็ดูค่อนข้างโอเคสำหรับตัวบน Microsoft Copilot SharePoint Agent นะครับ พวกนี้เราก็สามารถดูได้อันนี้หาเกี่ยวกับ Wi-Fi รหัสผ่านสรุปประเด็นให้หน่อยนะครับ พวกนี้นะครับมันก็จะเป็นไฟล์ที่เราประมวลผล มันก็จะบอกว่าจากคู่มือ อ่ะอันนี้มันไปดึงของตัว ที สิบสี่ เอส มาอ่านะครับ มันก็จะบอก เพราะว่า SharePoint Agent มันอยู่ใน Document Library เดียวกัน ถ้ามีไฟล์ต่างๆ มันก็จะดึงขึ้นมา เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว Copy นะครับ เดี๋ยวรอมัน process สักครู่นะครับ พวกนี้ ก็ เรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ เทคโนโลยี แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ เอ็กซ์ นะครับ หรือ Wi-Fi เจ็ด นะครับ พวกนี้จริงๆ มีนโยบายคู่มือสำหรับองค์กรไหมนะครับ ก็สามารถ สามารถมันมี predict นะ ตัว suggestion ในเรื่องของ prompt เราก็สามารถ นะครับ ทำการนะครับมันบอกว่าไม่มีนโยบายเกี่ยวกับเพราะว่าเอกสารในชุดนี้เรายังไม่ได้มีอัปโหลดนะครับพวกนี้เราสามารถ นะครับจัดการเอกสารเราถ้าเรามีเราอาจจะโยนไฟล์อ่ะขออนุญาตกลับไป ถามนะครับ ด้านบน copy prompt ด้านบน สำหรับไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เป็นสกมช อ่า เราระบุมาเลยว่าให้ไปอ่านซอสที่ไหนนะครับในเรื่องของ attach จริงๆ เราสามารถ attach เรื่องของพวกไฟล์เอกสารหรือเกี่ยวคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับไฟล์ มันก็จะช่วยเหมือนฟิลเตอร์นะครับ ในการใส่ ในเรื่องของ prompt เพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะครับ พวกนี้นะครับ เราสามารถจริงๆ อย่างที่ผมบอกครับ คือการที่เราทำในเรื่องของ prompt นะครับในการประมวลผลในเรื่องของอสั่งคำสั่งให้กับ เอ ไอ เราต้องมีพวกบริบท สิ่งที่เราอยากต้องการอาทิเช่นเราอยากได้ในส่วนของ PowerPoint นะครับที่เอามัน generation เอ่อ generate เกี่ยวกับเอ่อเป็น modern template เรื่องเรื่องเกี่ยวกับ financial นะครับในเรื่องของ budget ต่างๆนะครับในเรื่องอ่ะ present ให้ใครฟังนะครับ ผู้บริหารหรือว่ากลุ่มคนทั่วไปแล้วใช้ฟอนต์อะไรอยากได้ธีมแนวไหนนะครับ เราสามารถใช้พวกนี้สั่งเพิ่มเติม อันนี้เป็นเรื่องของ prompt แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนโลกของ LLM นะครับที่เป็นพวกตัวโน้ตบุ๊กที่เป็นตัว SharePoint Agent นะครับมันจะมาถามตรงนี้เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะพวกนี้ เห็นไหมครับ ผมระบุเลยว่าเฮ้ยการที่ให้สรุปว่าประเด็นเรื่องของ Wi-Fi เกี่ยวกับไฟล์สกมชนะครับ มันก็จะระบุขึ้นมาเลยว่าการตั้งรหัสที่ปลอดภัยก็ไม่ควรตั้งที่เป็นในส่วนของตัวที่เป็น password ง่ายๆนะครับ แล้วก็การเข้าถึงเครือข่ายควรมีสิทธิ์ในการเข้าใช้ถึงตั้ง session timeout นะครับ การเข้ารหัสข้อมูลที่เวลาเราเข้าผ่านหน้าตัวเว็บไซต์ต้องเป็น เอช ที ที พี เอส นะครับอ่ะพวกเนี้ย เอ่อเอาจริงๆอ่ะอันนี้เป็นตัวยกตัวอย่างให้ดูจริงๆ ค่อนข้าง perfect เลยสำหรับตัว SharePoint Agent สำหรับใครที่ไม่เคยลอง ผมก็อยากให้ลองนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ ไอ ที่เป็น LLM ค่อนข้างนะครับที่ฉลาดแล้วก็รวดเร็วทันใจของเรา ปัจจุบันเองบางทีเอกสารเราหลายร้อยหน้านะครับ บางทีเราไม่ต้องไปนั่งอ่าน เราอาจจะให้ เอ ไอ ช่วยสรุปแล้วก็จับประเด็น ประเด็นไหนที่เราไม่เข้าใจเราอาจจะกลับเข้ามาดูในไฟล์เอกสารที่เป็นทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษตามที่เราทำการอัปโหลดไปในส่วนของตัว SharePoint นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มีในเรื่องของ License นะครับสำหรับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot License นะครับ แล้วคุณมีสิทธิ์ใช้ในส่วนของตัว SharePoint Agent นะครับ คุณก็สามารถแล้วคุณมีสิทธิ์นะครับในการสร้าง Agent ใน Document Library นั้นๆ คุณก็สามารถนะครับในเรื่องของสร้าง Agent มาเพื่อนะครับช่วยในการทำงานและประสิทธิภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ